สามัคคีเลือดเนื้อชีวีต้องพลีเพื่อไทย พวกเรา
สวัสดีครับ พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับผมขอคารวะท่านทั้งหลายครับ ตั้งแต่ยุบเวทีมารวมกันที่นี่นี่ผมยังไม่เคยขึ้นเวทีเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรก นะครับ ที่ได้มาขึ้นเวทีตรงนี้ ผมส่วนมากแล้วมักจะออกไปตามต่างจังหวัดไปทำงาน <coughs> จัดคุยกันในกลุ่มพวกทำงานด้านประชาสังคม และก็เมื่อคืนนี้เพิ่งกลับมาจากสหรัฐอเมริกานะครับผมก็เลยอยากจะมีเรื่องมาเล่าให้พี่น้องฟังสักนิดหนึ่งถึงเรื่อง <coughs> การต่อสู้ของการเมืองภาคประชาชนของประเทศต่างๆในโลกนะครับ ผมไปประชุมที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย โดยมูลนิธิหนึ่งชื่อ Kettering นะครับซึ่งได้ทำงานวิจัยศึกษาค้นคว้าแล้วก็สนับสนุนกระบวนการทำงานของการเมืองภาคประชาชนมา 30 ปี วันที่ผมไปประชุมเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 31 มีนานะครับแล้วเลิกเอาวันที่ 4 เมษายน มันมีคนมาประมาณ 90 คนจากเกือบ 30 ประเทศทั่วโลกนะครับตั้งแต่ยูเครนนะครับอิสราเอล จีนอินโดนีเซีย เกาหลี ใต้ไม่ได้มานะครับแล้วก็มีผมคนไทยแล้วก็มีแอฟริกาประเทศต่างๆรวมทั้งในลาตินอเมริกาด้วย สิ่งที่ <coughs> น่าสนใจจากการสนทนาครั้งนี้นะครับ ผู้เข้ามาร่วมเนี่ยมักจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วส่วนใหญ่ คนที่เข้าเนี่ย <coughs> ก็ มักจะมาเรียนรู้กัน 3-4 ปีซ้อนๆกันอยู่แล้ว เรื่องปัญหาของประเทศไทยเนี่ยเป็นที่สนใจของนักเคลื่อนไหวและคนทำงานด้านประชาสังคม ไม่ว่าจะเป็นคนทำกิจกรรมจริงเป็นนักการเมืองจริงหรือเป็นอาจารย์สอนหนังสือที่มหาวิทยาลัยหรือนักวิจัยก็ตามเขาติดตามเรื่องราวของการเมืองภาคประชาชนทั่วโลกและแน่นอนเรื่องของเราเนี่ยติดอยู่ในอันดับต้นๆของความสนใจ และสิ่งที่ผมพบ นะครับในปีนี้เมื่อปีที่แล้วก็ไปมาทีหนึ่งปีนี้ก็ไปอีกนะครับไปประมาณต้นเดือนเมษายนนี่แหละ สิ่งที่ผมพบก็คือว่า คนเนี่ยเขาเริ่มเข้าใจปัญหาของการเมืองไทยมากขึ้น เมื่อก่อนถ้าเจอหน้าทีไรเขาจะถามผมว่าชัยวัฒน์เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เสื้อเหลืองเสื้อแดงยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าผมบอกว่ามันไม่ใช่เสื้อเหลืองเสื้อแดงแล้วมันมีแต่พวกเสื้อแดงกับพวกมวลมหาประชาชนแล้วซึ่งรวมเสื้อต่างๆเข้าด้วยกันสำหรับคนที่มีความรักชาติทั้งหลายครับพี่น้อง สิ่งที่ ผมพบจากการสนทนาแล้วรู้สึกสะเทือนใจเนี่ย เมื่อมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับอายุประมาณ40เศษ ชื่ออาฮาเมดนี่เป็นชาวอียิปต์มีการศึกษาดีนะครับพูดภาษาฝรั่งเศสได้พูดภาษาอังกฤษได้ เขาได้ เล่าเรื่องของการต่อสู้ของคนอียิปต์ให้ ที่ประชุมฟัง เขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยพยายามต่อสู้กับเผด็จการมาตั้งแต่รุ่นของพ่อเขาแล้ว นะครับ รุ่นของพ่อเขาแล้ว และเมื่อพ่อของเขาเสียชีวิตลง เขาก็รับเจตนารมณ์ของพ่อเขาต่อมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของประชาชนสู้กับเผด็จการมูบารักแล้วก็หวังว่าเมื่อมีการเลือกตั้งแล้วประชาชนก็จะได้มีสิทธิเสรีภาพเต็มที่สามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายได้ รวมทั้งมีโอกาสได้พัฒนาเศรษฐกิจการเมืองของประเทศให้ได้ดีขึ้น แต่ปรากฏว่า สถานการณ์ในอียิปต์ซึ่งได้รับผลสะเทือนมาจากอาหรับสปริงซึ่งเริ่มต้นที่ประเทศตุนิเซียเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ มันไม่ได้สมหวังอย่างที่คิด หลังจากการเลือกตั้งมีประธานาธิบดีขึ้นมาประธานาธิบดีเมื่อผ่านการเลือกตั้งแล้วนะครับแทนที่จะทำงานให้ได้เต็มที่ก็มุ่งที่จะเอาพรรคพวกตัวเองเอาวิธีคิดของตัวเองมาเป็นหลักในการบริหารการปกครองแผ่นดินทำให้ประชาชนคนหนุ่มสาวและหัวก้าวหน้าจำนวนมากซึ่งใฝ่ฝันอยากเห็นประเทศมีประชาธิปไตยนะครับมีความก้าวหน้าและพัฒนาต่อไปไม่พอใจจึงมีการเคลื่อนไหวประท้วงและการประท้วงนี้ทำให้ทหารออกมาและทหารก็ทำการรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลเดิมที่มาจากการเลือกตั้งถือมอซี่ไป อาฮาเมด เขาบอกว่าเขารู้สึกสะเทือนใจมาก ที่เขาเคยหวังว่าการที่พวกเขาได้ออกมารวมตัวกันต่อสู้ บนจัตุรัสที่เขาเรียกว่าทาเรียสแควร์จะนำไปสู่ การมีพลังของประชาชนและเป็นการเมืองภาคประชาชนที่แท้จริง ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาทำไม่สำเร็จ ตอนนี้ทหารขึ้นมาปกครองและมีแนวโน้มว่าจะ ปกครองที่ เข้มข้น ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนหนักขึ้นไปอีกมากกว่าสมัยบูบารักอีก เขาบอกว่าต่อไปนี้เขากำลังเตรียมตัวที่จะส่งมอบการต่อสู้ไปให้ลูกของเขาต่อไป พี่น้องลองจินตนาการดูนะครับคนอายุ 40 เศษได้รับเจตนารมณ์การต่อสู้ของพ่อมาและคิดว่าในชีวิตนี้ตนเองจะต่อสู้จนสำเร็จ เพื่อให้ลูกหลานได้มีชีวิตที่ดีกว่า ปรากฏว่าตัวเองพบว่าไม่สามารถทำได้ในรุ่นตัวเองเสียแล้วต้องเตรียมตัววางแผนวางแนวทางให้รุ่นลูกได้นำการต่อสู้ต่อไป หมายความว่าต้องใช้ถึง3ชั่วคนในการต่อสู้ ผมฟังแล้วสะเทือนใจมาก เพราะว่า คนไทยของเราก็เหมือนกันเราก็พยายามต่อสู้กับการเมืองเพื่อประชาชนเราสู้กันมารุ่นของผมนั้นเราสู้กันมาตั้งแต่ 14 ตุลา 2516 นะครับ 41 ปีเต็มๆแต่เราไม่คิดว่าเราจะส่งมอบการต่อสู้ให้คนรุ่นต่อไปเพราะเราจะต่อสู้จนสำเร็จในรุ่นนี้ครับพี่น้องเพื่อลูกหลานของพวกเราทั้งหลายและพี่น้องทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ที่ชุมนุมอยู่ที่นี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราได้รับชัยชนะแตกต่างไปจากที่ประเทศอียิปต์ครับพี่น้อง เราจะทำสำเร็จ ในไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าแต่เราจะสำเร็จแน่นอนลูกหลานของเราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ ผมขออนุญาตเล่าต่อไปนะครับสิ่งที่น่าสนใจในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ นะครับหลังจากที่ผมไปประชุมที่เคทเทอริงนะครับซึ่งอยู่ที่รัฐโอไฮโอ ผมก็ได้เดินทางต่อไปเยี่ยมเพื่อน อยู่ที่รัฐ นอร์ทแคโรไลนา นะครับ เป็นรัฐที่ยากจนมากรัฐหนึ่งในสหรัฐอเมริกา มีคนว่างงานกันพอสมควรรายได้ก็ตกต่ำเกษตรกรก็ เริ่มมีชีวิตที่ลำบากนะครับ ที่นอร์ทแคโรไลนาเมืองที่ผมไปอยู่เนี่ยนะครับชื่อเมืองเบิร์นสวิลล์เป็นเมืองเล็กๆถ้าจะเทียบแล้วก็เปรียบเสมือนตำบลเรานี่แหละนะครับมีผู้อาศัยอยู่ประมาณ 1,800 คนในตรงนี้ก็มีชาวอเมริกันพวกหนึ่งนะครับ ซึ่ง คนที่เป็นแกนนำเป็นผู้หญิงชื่อคุณเจนนี่ เขาก็ได้ไปตั้ง สำนักวิปัสสนาขึ้น นะครับเป็นสำนักวิปัสสนาสายหลวงพ่อชาครับพี่น้อง นะครับเป็นผู้หญิงอเมริกันอายุประมาณ70 ปีแต่ได้เรียนรู้วิธีการ วิปัสสนานะครับจากลูกศิษย์ของหลวงพ่อชาแล้วก็ได้ไปรวบรวมกลุ่มคนอเมริกันจำนวนประมาณ 40-50 คนมาฝึกวิปัสสนาการเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ เขาได้มานั่งคุยกับผมเขาพูดถึงเรื่อง อนาคตนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขาบอกว่าต่อไปนี้แล้วสหรัฐอเมริกาจะยิ่งยากลำบากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า ศาลรัฐธรรมนูญสูงสุดของอเมริกันนั้นเพิ่งอนุญาตกฎหมายฉบับใหม่นะครับที่บอกมาว่าใครก็ตาม เป็นบุคคล จะทุ่มเงินไปร้อยล้านพันล้านเพื่อสนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองสามารถทำได้ครับเมื่อก่อนนั้นอเมริกาเขาไม่อนุญาตให้ทำเพราะเขากลัวว่าการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยของเขานั้นจะถูกครอบงำโดยทุนใหญ่แต่บัดนี้ศาลรัฐธรรมนูญเขาซึ่งเป็นศาลรัฐธรรมนูญที่มีความคิดอนุรักษ์นิยมและเอียงไปทางขวานั้นอนุญาตให้ทุนนิยมในอเมริกานั้นใช้เงินในการ หาเสียงและทำการเลือกตั้งในเต็มที่ อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจครับสหรัฐอเมริกาซึ่งมีระบบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยมายาวนานนะครับมีการเฉลี่ยถึงรายได้เฉลี่ยความเป็นธรรมมีการเข้าถึงเรื่องการศึกษาและการดูแลรักษาพยาบาลกันมา 50-60 ปีตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเล็กน้อยและหลังสงครามโลกกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วครับพี่น้องเมื่อระบบของพวกทุนใหญ่เข้ามาครอบงำ นะครับทางการเมือง ระบบทุนใหญ่เหล่านี้แหละครับทำให้ช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนในสหรัฐอเมริกานั้นกว้างมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและนี่แหละครับคือสิ่งที่ประเทศไทยเรากำลังต่อสู้กับการครอบงำของทุนใหญ่ที่จะมาบังคับบัญชาทิศทางการเมืองไทยครับพี่น้องครับ สิ่งที่มวลมหาประชาชน และแกนนำกปปสทุกคนต่อสู้คือการต่อสู้กับการผูกขาดทางการเมืองไม่ต้องการให้การเมืองอยู่ภายใต้ของ กลุ่ม ทุนและกลุ่มชินวัตรอีกต่อไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่าการต่อสู้ของประเทศไทย การต่อสู้ของประชาชนในยูเครนในอียิปต์นะครับใน ประเทศโคลัมเบีย ในเวเนซุเอลาในแอฟริกาใต้ทั้งหลายล้วนมีวิถีทางในการช่วงชิงอำนาจมาเป็นของประชาชนตามวิถีและสภาพของท้องถิ่นและการเมืองที่สามารถเป็นไปได้ ไม่มีที่ใดที่จะสามารถลอกแบบ จากกันและกันได้เพียงแต่เรียนรู้จากกันและกันและคิดประยุกต์การต่อสู้ให้เข้ากับสภาพของท้องถิ่นเรา สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเวลาเราประชุมกันคุยกันเนี่ย หลายคนเขามองประเทศไทย ด้วยสายตาที่อยากจะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไม พรรคการเมืองนะครับซึ่งมาจากการเลือกตั้งได้รับชัยชนะ จึงถูกมวลมหาประชาชนขับไล่ไม่ให้ดำรงอยู่ได้นานอีกต่อไป ผมก็เล่าให้เขาฟังว่าที่มันเป็นเช่นนี้นะครับที่เราไม่ต้องการเพราะว่าการเลือกตั้งนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งเดียวในระบอบประชาธิปไตย เพราะภายใต้เงื่อนไขการรูปแบบการปกครองทั้งหลายนั้น เรามักจะถูกครอบงำโดยเงินครับและการจัดตั้งโดยใช้เงินเป็นหลักในการครอบงำการเลือกตั้งของประเทศไทย ดังนั้นการต่อสู้ ประชาธิปไตยที่แท้จริงจึงไม่ใช่แค่การเลือกตั้ง ซึ่งว่าไปแล้วขณะนี้ในประเทศต่างๆเขาก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นแล้วว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่แค่เลือกตั้งเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องของการเคารพ กฎหมายเรื่องของการเคารพเสียงประชาชนเรื่องการเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนมีเสรีภาพในการเสนอข่าวได้อย่างเต็มที่และประชาชนได้สามารถรวมตัวกันเรียกร้องปกป้องสิทธิพึงมีพึงได้ของเขานะครับ ขณะนี้ผมอยากจะบอกว่าการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนนั้นได้เป็นที่เข้าใจในต่างประเทศมากขึ้นว่าสิ่งที่เราต่อสู้นั้นเราต่อสู้กับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็จริงแต่เมื่อเลือกตั้งแล้วก็มีการฉ้อฉลมีการคอร์รัปชันและคิดรวบอำนาจในการปกครองเอาไว้ในคนในตระกูลเดียวซึ่ง ขณะนี้ข้อมูลเหล่านี้ได้เผยแพร่ออกไปเรื่อยๆและคนก็เข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นการที่ไอ้นะครับสุรพงษ์มันจะไปฟ้องร้องที่โน่นที่นี่มันไม่สำเร็จหรอกครับพี่น้องเขารับฟังแต่เขาเข้าใจข้อมูลว่าปัญหาที่แท้จริงอยู่ตรงไหนและทำไมการต่อสู้ของพวกเรามวลมหาประชาชนจึงเป็นการต่อสู้ที่ถูกต้องเป็นธรรมและเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจในต่างประเทศเขากำลังจับตาดูเฝ้าเรียนรู้และดูที่ว่าการพัฒนาของเรานั้นจะเป็นไปตามที่เราปรารถนาหรือไม่นะครับ ผมก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่ มันเป็นกระแสในโลกตะวันตกนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเชื่อเรื่องประชาธิปไตยคิดว่าประชาธิปไตยนั้น ต้องมีพรรคการเมืองมีนักการเมืองแล้วมีการเลือกตั้ง ขณะนี้ ได้มีการเปลี่ยนแปลงไป ไม่น้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าพรรคการเมืองและนักการเมืองต่างๆที่มาจากการเลือกตั้งนั้นไม่สามารถแก้ปัญหาของประชาชนได้ กลุ่มที่ผมได้ไปร่วมประชุมด้วยคุยด้วย พูดถึงเรื่องการเมืองภาคประชาชนนั้น เราเริ่มนิยาม ประชาธิปไตยกันใหม่แล้ว เราพูดว่าประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่แค่การเลือกตั้งแล้วแต่ประชาธิปไตยนั้นเป็นเรื่องที่ประชาชนมีสิทธิ์มีโอกาสและเข้าถึงการร่วมกันการแก้ปัญหาเพื่อให้ทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับได้รับการคุ้มครองตามสิทธิเสรีภาพมีความเสมอภาคกันตามกฎหมายและมีการกระจายอำนาจมีการกระจายรายได้กันอย่างทั่วถึงประชาธิปไตยจึงเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาที่ประชาชนเป็นทุกข์ครับพี่น้องครับ การต่อสู้ของประชาชนจึงเป็นเรื่องของการสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้ทั้งตนเองและรุ่นลูกรุ่นหลานซึ่งขณะนี้ แนวคิดแบบนี้กำลังได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อย ดังนั้น เมื่อเราต่อสู้ได้รับชัยชนะนะครับประเทศไทยก็จะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งของกระบวนการประชาธิปไตยใหม่ในโลกสมัยใหม่ในโลกของศตวรรษที่ 21 ซึ่ง ทุนนิยมเป็นผู้ครอบงำมาตลอดในระยะ 20-30 ปีที่ผ่านมานะครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้พี่น้องฟัง ก็คือ มีรายงานนะครับที่เผยแพร่กันใน โลกออนไลน์หรือโซเชียลมีเดีย ที่มีนักข่าวต่างประเทศจำนวนหนึ่งนะครับเขาได้ไปร่วมสังเกตการชุมนุมของ คนเสื้อแดงของพวกนปช.ที่ถนนอักษะที่พุทธมณฑล เขามีการเขียน รายงานและตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจ เขาบอกว่าในที่ชุมนุมของพวกนปช.นั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วผู้ชุมนุมมักจะพูดถึงว่าฉันจะได้อะไรฉันจะได้อะไรและฉันจะได้อะไร ขณะที่พวกเรามวลมหาประชาชนนั้นเวลาเรามาชุมนุมเราพูดถึงว่าเราจะให้อะไรแก่แผ่นดินเราจะให้อะไรแก่ชาติเราจะให้อะไรแก่ศาสนาเราจะให้อะไรแก่พระมหากษัตริย์และเราจะให้อนาคตที่ดีกว่าให้แก่ลูกหลานได้อย่างไรเขาบอกว่านี่คือความแตกต่างที่น่าสนใจครับของการชุมนุมสองที่ครับพี่น้อง อันนี้แหละครับคือสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดเพราะพวกเรามากันทั้งหมดนี้ไม่ได้มาเพื่อตัวเองเรามาเพื่อประเทศชาติเพื่อลูกหลานและเพื่ออนาคตที่ดีกว่าข้างหน้าเราทุกคนมาที่นี้เรามาให้ครับพี่น้องเรามาให้เราไม่ได้มาเอาครับพี่น้อง นี่คือความแตกต่างระหว่างการต่อสู้ที่เป็นธรรมเป็นความถูกต้องและยืนอยู่บนหลักของศาสนายืนอยู่บนหลักของความเมตตากรุณาและการให้ครับพี่น้อง เราทุกคนที่มาชุมนุมกันที่นี้ที่มา อยู่กันที่สวนลุมนะครับมานอนค้างมายากลำบากมาทนความร้อนทั้งหลายนั้นนะครับสิ่งที่เราทำคืออะไรครับ เรากำลังสร้างทานบารมีครับพี่น้องพี่น้องทั้งหลายคือผู้ที่กำลังสั่งสมทานบารมี คือการให้โดยเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง และนี่คือวิถีทางอันงดงามวิถีทางที่ถูกต้องของหลักศาสนาครับ ถ้าพูดถึงตามแนวทางของท่านพุทธทาสสิ่งที่เรากำลังทำนั้นไม่ใช่เพียงประชาธิปไตยของประชาชนแต่เป็นเรื่องของธรรมาธิปไตยด้วยครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความดีความงามทั้งหลายก็จะคุ้มครองพวกเราไปไม่เพียงแต่ชีวิตนี้ชาตินี้และจะคุ้มครองเราไปถึงชาติหน้าเพราะเราได้มาช่วยทำงานทานบารมีร่วมกันครับพี่น้อง สิ่งเหล่านี้ได้รับการยืนยันจากคนที่ไปสังเกตแล้วจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงอยากจะจบลงตรงที่ว่าเมื่อเรามั่นใจในความดีความงามความถูกต้องว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นเรื่องของการมอบอนาคตให้กับคนรุ่นหลัง มอบสิ่งที่ดีงามให้กับแผ่นดิน เหมือนอย่างที่อดีตประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดีแห่งสหรัฐอเมริกาเคยกล่าวปราศัยไว้เมื่อ 60 ปีที่แล้วที่บอกว่า อย่าถามว่ารัฐบาลอเมริกันจะให้อะไรแก่คุณ แต่จงถามตนเองว่าตนเองจะ มีอะไรให้แก่ ประเทศสหรัฐอเมริกาและนี่คือสิ่งที่พวกเรามวลมหาประชาชนกำลังทำกันอยู่ครับเรากำลังจะมอบสิ่งดีๆให้กับประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราครับ สิ่งที่เราจะทำได้และทำได้ดีนั้นอีกไม่กี่วันข้างหน้าเมื่อมีการพิพากษาตัดสิน นะครับลงโทษกรณีข้าวก็ดีกรณีการย้ายคุณถวิลก็ดีณตรงนั้นก็จะเกิดสุญญากาศทางการเมืองเกิดขึ้นและนี่คือโอกาสที่ประชาชนของอย่างพวกเราจะใช้ความเป็นธรรมและอำนาจที่เป็นธรรมเหล่านี้มาสร้างอนาคตของชาติเป็นรัฐาธิปัตย์ที่แท้จริงของพี่น้องประชาชนครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์ชัยวัฒน์ธีร